สวัสดีครับทำง่ายให้อร่อยครับ วันนี้จะมาชวนทำ กะเพราหน่อไม้ไก่นะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ที่อร่อยลงตัวมากเลยครับ เอาละครับ มาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีไก่นะครับ หั่นชิ้นนะครับ ประมาณสองขีดติดหนังอย่างเงี้ยครับ จะอร่อยฮะ แล้วก็มี พริกกระเทียมตำครับ ตำมาเรียบร้อยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะฮะ กะเพรานะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ด ใส่ตอนผัดนะครับ สดๆเลยจะไม่เด็ดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีหน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ที่เขาต้มขายนะครับ ใส่ถุง ถุงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ เราก็มา หั่นนะหั่นเป็นชิ้น ยาวๆ ปลายแหลมๆอย่างนี้นะครับ ใช้มีดหั่น นี่ครับ แบบนี้นะครับ ประมาณสอง สองหน่อนะฮะสองหน่อเล็กๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมา ทำกันเลยครับ เจียวพริกกระเทียมก่อนนะครับ ให้หอมครับ ตามด้วยไก่นะฮะ ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ ตามด้วยหน่อไม้นะฮะ ผัดให้เข้ากันครับ แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ผมไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่แล้วมันจะเลี่ยนนะครับ แล้วก็พวกผงชูรสพวก เอ่อ รสดีอะไรผมไม่ได้ใส่นะครับ เพื่อให้ได้รสชาติแท้ๆออกมานะฮะ นี่นะครับกะเพรา ผมจะเด็ดลงไปอย่างนี้เลยครับ รสชาติจะสดจะหอมกว่านะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าใส่เยอะมันจะเหม็นเขียวนะฮะ แทนที่จะหอม ใส่กำลังดีครับ ผัดต่อเลยครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สีสันงดงามนะครับ แล้วก็หอมมากๆเลยครับ จัดขึ้นจานเสิร์ฟได้เลยครับ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เหมาะกันมากเลยฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการทำง่ายให้อร่อยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ